ค่ะก็ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ <laughs> ก็ฟังคำพิพากษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในศาลชั้นต้นเนาะในคดีหนึ่งหนึ่งสองนะคะของการชุมนุมปราศัยวันที่ยี่สิบสี่มีนาที่แยกราชประสงค์เนี่ยเมื่อปีหกสี่เนี่ยก็ผลคำพิพากษานะคะ ไม่โดนเอ่อสองสองสองข้อหาเนาะข้อหาแรกคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะคะอีกข้อหาหนึ่งก็คือพรกฉุกเฉินนะคะซึ่งในส่วนของพรกฉุกเฉินเนี่ยทางศาลยกฟ้องนะคะเพราะว่าเอ่อไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเอ่อตัวไมค์เป็นคนเป็นผู้จัดการชุมนุมนะคะเอ่อส่วนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยศาลได้สั่งว่าผิดนะคะตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองถือว่าคำปราศัยนั้นเป็นการดูหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายนะคะแล้วก็ได้มีการสั่งจำคุกสามปีนะคะแต่ศาลบอกว่าให้การเป็นประโยชน์นะคะและรวมถึงยังคงมีสถานะที่เป็นนักศึกษานะคะก็ได้ลดโทษหนึ่งในสามเหลือจำคุกสองปีนะคะแล้วก็ได้มีการให้รอลงอาญาไว้นะคะเป็นระยะเวลาสามปีค่ะเพื่อให้ ปรับตัวนะคะเป็นคนดีนะคะ <laughs> ก็ในส่วนของคำพิพากษาเนี่ยไมค์จริงๆตัวไมค์เองเนี่ยไมค์รู้สึกว่า น้ำหนักที่ศาลบอกที่ศาลได้อ่านคำพิพากษาที่มองว่า คำปราศัยของไมค์นั้นนะคะไมค์ไม่ได้พูดถึงกฎหมายเข้าไปด้วยในตอนที่ปราศัยจึงอาจจะทำให้ คนที่ได้รับฟังเนี่ยเข้าใจผิดไปได้นะคะว่า องค์พระมหากษัตริย์เนี่ย มีความโลภหรือว่ามีเรื่องอื่นๆที่ที่ตามที่เราพูดไปนะคะก็เหมือนเสมือนเป็นการดูหมิ่นนะคะศาลใช้คำประมาณนี้นะคะแต่ว่าตัวไมค์เองเนี่ยไมค์ก็รู้สึกว่ายังไงไมค์ก็ยังยังยืนยันนะคะว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นที่ไมค์ใช้อ้างอิงแล้วก็ประกอบในการปราศัยในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่เห็นในที่สาธารณะอยู่แล้วและรวมถึงเป็นกฎหมายที่เราก็เห็นเนี่ยกันอย่างชัดเจนด้วยนะคะคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไมค์เองก็ ไม่ได้รับสารภาพตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็ต่อสู้คดีนี้อย่างถึงที่สุดมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ยังยืนยันค่ะว่าจะต่อสู้คดีนี้อย่างต่อไปนะคะเพื่อให้เอ่อเอ่อมันเกิดมาตรฐานขึ้นมาว่าจริงๆแล้วประชาชนอย่างเราเนี่ยสามารถที่จะพูดถึงทุกสถาบันการเมืองที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญได้นะคะบนข้อบนฐานข้อเท็จจริงค่ะ ค่ะ ก็
นี้มียังมีคดีอะไรอีกอีกไหมเห็นว่ามีสิบห้าคดี
ตอนนี้เอ่อจริงๆทั้งหมดมีสิบห้าคดีเนาะแต่ว่าที่เสร็จศาลชั้นต้นไปแล้วค่ะตอนนี้ก็คือห้าคดีแล้ว เหลืออีกสิบคดีนะคะเอ่อส่วนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเหลืออีกสองคดีนะคะที่ต้องรอติดตามกันต่อไปหนึ่งในนั้นคือคดีสถานทูตเยอรมันเนาะซึ่งคดีสถานทูตเยอรมันเนี่ยค่ะจะสืบพยานในช่วงปีนี้ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อยากจะฝากพรบนิรโทษกรรมประชาชนนะคะจะเริ่มล่ารายชื่อในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกเนาะเราจะล่ารายชื่อกันวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะถ้าเห็นว่านิรโทษกรรมประชาชนมันจะเป็นต้องเกิดขึ้นนะคะพวกเราเองก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในแรงผลักดันทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราต้องช่วยกันลงชื่อเพื่อส่งเสียงให้กับรัฐบาลที่นำโดยคุณเศรษฐาทวีสินได้เห็นนะคะว่าประชาชนเห็นความสำคัญเรื่องนิรโทษกรรมแล้วแล้วรัฐบาลเห็นหรือยังถ้าหากว่า รัฐบาลอยากจะให้สังคมมันเดินหน้าไปได้นะคะเกิดการก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้จริงๆนะคะก็ควรที่จะต้องไม่ไม่ละเลยการนิรโทษกรรมประชาชนนะคะยังไงก็ต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ด้วยก็ฝากทุกคนนะคะลงชื่อในแคมเปญนิรโทษกรรมประชาชนกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์แคมเปญนี้กันด้วยค่ะติดตามได้ทางแฮชแท็กนิรโทษกรรมประชาชนค่ะ
สุดท้ายแล้วไมค์ก็ยังยืนยันว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์
แน่นอนค่ะยังไงก็แล้วแต่ค่ะตามระบอบประชาธิปไตยนะคะถ้าหากเรายังคงยึดตามระบอบประชาธิปไตยประชาชนอย่างพวกเรานะคะทุกๆคนนะคะมีสิทธิ์และมีอำนาจมากพอในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์การเมืองรวมถึงทุกสถาบันที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราคือคนที่มีอำนาจสูงสุดอยู่แล้วและควรจะต้องได้รับการปกป้องตามรัฐธรรมนูญด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่เกิดขึ้นกับสถาบันไหนที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเรามีส่วนได้ส่วนเสียค่ะและเราจำเป็นจะต้องพูดได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ตอนที่คอนฟอร์ได้ไปยื่นรายชื่อเอ่อได้ได้ไปยื่นหนังสือขอพบนายกรัฐมนตรีนะคะกับคุณสมคิดเนี่ยตอนนี้ก็เอ่อยังไม่มีการบุ๊กกลับมาเลยนะคะว่าจะให้พบวันไหนกันแน่นะคะก็ยังคงติดตามกันอยู่ค่ะแล้วก็ถ้าเอ่อทางรัฐบาลนะคะได้เห็นไลฟ์นี้นะคะหรือได้เห็นคลิปนี้นะคะก็ฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะก็คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยขอให้เจียดเวลาสักหน่อยเนาะมาคุยกับทางคอนฟอร์นะคะเรื่องคำถามประชามติเพื่อไม่ให้คำถามประชามตินั้นเป็นอีกล็อกหนึ่งที่จะเป็นชนวนเหตุแห่งความขัดแย้งในภายหลังด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ